ยมรับเงินดิจิทัลก่อนใครด้วยการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐนะครับจะทำยังไงมาดูกันเลยครับนับถอยหลังกันอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับที่จะเปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วสำหรับการรับเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้มี trick เล็กๆนะครับให้เราได้เตรียมตัวเพื่อให้พอเปิดลงทะเบียนแล้วเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้สะดวกขึ้นและไวขึ้นก่อนอื่นเลยนะครับเข้าไปที่แอปทางรัฐครับจากนั้นเลือกสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบนะฮะจากนั้นเลือกสมัครด้วยบัตรประชาชนอ่านข้อกำหนดกดยอมรับจากนั้นถ่ายหน้าบัตรประชาชนครับกรอกข้อมูลและตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกับบัตรประชาชนแล้วกดยืนยันตัวตนจากนั้นระบบจะให้สแกนใบหน้านะครับเมื่อทำตามขั้นตอนครบแล้วระบบจะให้กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านกดยืนยันจากนั้นตั้งค่าพินโค้ดแล้วก็เปิดใช้งานการสแกนใบหน้าจากนั้นกดเริ่มต้นใช้งานเพียงเท่านี้ครับเราก็ทำการยืนยันตัวตนหรือว่า เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ลองเข้าไปที่เมนูนโยบายรัฐบาลนะครับจากนั้นกดคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตแล้วกดอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลตามนี้ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้แสดงว่าทำครบถ้วนแล้วนะครับย้ำนะครับอันนี้ทำไว้รอได้เลยนะครับเพราะปกติเวลาเปิดให้ลงทะเบียนโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยขั้นตอนหนึ่งที่ใช้เวลาเยอะแล้วก็มีปัญหาก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนหรือว่า เค วาย ซี นี่แหละฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่บัตรประจำตัวประชาชนภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรือว่าบางท่านหน้าปัจจุบันกับบัตรประชาชนอาจจะไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถยืนยันตัวตนแล้วก็ทำ เค วาย ซี รอไว้แบบนี้พอเปิดรับลงทะเบียนเงินหมื่นดิจิตอลปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ก่อนใครเลยครับอ๋อเกือบลืมนะครับเดี๋ยวนี้ทางรัฐเขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องมีไทยดีก็สามารถยืนยันตัวตนตรงกับแอปทางรัฐได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนแล้วเป็นยังไงกันบ้างฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ